ข้าวพระรามลงสรงสี่สิบกว่าปีก่อนนะคนไม่รู้จักไม่เคยรู้จัก แต่คนจริงเรียกว่าซาแต้ปึ่งคล้ายกับมุสเตะแต่น้ำออกมามุสเตะจะข้นกว่าอย่างนี้น้ำจะใสหน่อยรสชาติคล้ายๆกันอ่ะผักบุ้งจริงค่ะเพราะผักบุ้งจริงจะนิ่มกว่าก็เอาผักลวกน้ำเปล่าใส่เกลือหน่อยอย่างเงี้ยจะไม่ดำแล้วก็เปาะลงไปข้างหน้าหมูก็ต้มอยู่ในน้ำมันจะหวานอ่ะหวานนิดเผ็ดหน่อย
ที่ร้านก็มีเมนูเดียว
แม่ดูเดียว
ขายมา
สี่สิบกว่าปี
โอ้โห
สุพรค่ะข้าวพระรามลงสรงท่าดินแรง
อาม่าขายมานานแค่ไหนแล้วครับ
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะเห็นแถวนี้นะไม่มีใครขายอ่ะขายแต่หมูสะเต๊ะเยอะมากอาหารนี่ทำได้อาซิ่งก็ทำออกมาขายเลย <laughs> แรกๆทำกินในครอบครัวแต่หลังๆอ่ะเห็นใครไม่มีใครขายเราก็ทำมาขายขายดูขายไปขายมาเออใช่ไรเนาะ
แล้วคิด
ขายไปขายมาก็ติดไปสี่สิบกว่าปี <laughs> กำไรเล็กกำไรหน่อยก็หยวนอ่ะขายจานละเท่าไหร่รู้ไหมสิบบาทเองอ่ะแรกๆนะ
ทำไมคน
สี่สิบกว่าปีก่อนนะ
ข้าวพระรามลงสงนี่คืออะไรครับ
ใครตั้งก็เราก็ไม่รู้นะแต่คนจริงเรียกว่าซาแต้ปึ่งอาหารของของจีนมากกว่าเนาะคล้ายกับหมูสะเต๊ะแต่น้ำออกมาหมูสะเต๊ะจะข้นกว่าอย่างนี้น้ำจะใสหน่อยรสชาติคล้ายๆกันอ่ะคนหวงคนเค็มแล้วแต่คนกินแล้วถูกปากหรือเปล่าถ้าถูกปากก็ติดกับเราอย่างเงี้ยต่างคนต่างทำไม่เหมือนกันนะ
มันมัน มันใส่อะไรบ้างครับในนั้น
มีถั่วมีงาดามีนมมีมะพร้าวหน่อยๆมีน้ำตาลมีเกลือแค่นี้เองอ่ะ
อ่า
แล้วแต่คนที่ทำกับข้าวเป็นนะรู้จักปรุงรู้จักอะไรถึงได้ทำไร
ใช้ส่วนไหนของหมู
ส่วนไหนก็กระโพกอ่ะกระโพกจะไม่มันผักบุ้งจริงค่ะผักบุ้งไทยไม่ได้เนาะเพราะผักบุ้งจริงจะนิ่มกว่านุ่มกว่าลงจากน้ำก็นุ่มละเด็กสุกอาม่าอย่างเงี้ยก็เอาผักลวกน้ำเปล่าใส่เกลือหน่อยอย่างเงี้ยจะไม่ดำแล้วก็เปาะลงไปข้างหน้าหมูก็ต้มอยู่ในน้ำมันจะหวานอ่ะแล้วแต่รสชาติต่างคนต่างทำต่างคนต่างลูกค้าคนตัวเองวันหนึ่งขี่หม้อหม้อใหญ่ๆมีหม้อหนึ่งแต่วันอาทิตย์ก็สมมาขายดีหน่อย
ครับ รสชาติของร้านอาม่านี่ออก
ออกทางหวานนิดเผ็ดหน่อยเผ็ดจากครึ่งแกง สมัยก่อนนะต้องไปตลาดเองนะตั้งหลังๆไม่ต้องละเราใส่อย่างเดียวสั่งกิโลกิโลตีห้าขึ้นก็มาส่งละเส้นขาวอ่ะไปลวกน้ำอย่างเดียวนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปเอาไปผักลวกน้ำอย่างเดียวปะลงไปแล้วก็ใส่
หลักๆก็มีแค่นี้สองอย่างข้าวกับ
รสชาติ เอ่อเส้นหมี่ราคาอย่างน้อยก็ห้าสิบบาทพิเศษก็หกสิบราคาตามราคาเราไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายลูกค้าส่วนใหญ่นะมีอายุมากกว่าเนาะกับผู้ชายจะเยอะกว่าผู้หญิง
เส้น ที่ร้านก็มีเมนูเดียว
แม่รู้เดียว
ขายมา
สี่สิบกว่าปี
โอ้โห
ตั้งแต่ขายของตั้งแต่เด็กแล้วอายุเก้าสิบแล้วนะไม่ขายก็เหงาอ่ะนั่งอยู่ในบ้านอะไรวะชีวิตไม่มีชีวิตชีวาแล้ว <laughs> ไม่มีใครคุย ข้าวพระรามลงสรงท่าดินแดงตรงข้างซอยหกเปิดตั้งแต่ตอนเช้าหกโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นมีหยุดวันเสาร์ถ้าเคยที่ไม่เคยมาทานอย่างเงี้ยต้องมาลองดูหน่อยลองว่าถูกปากไหมถ้าถูกปากก็ติดถ้าไม่ถูกปากก็ไม่ติด <laughs>